ยุคของเรานี้เป็นยุคสมาธิสั้นนะ ไม่ใช่ยุคของคนทรงฌาน เมื่อร้อยปีก่อนนะสมัยหลวงปู่มั่นนะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านยุคโน้นนะ วิถีชีวิตมันเป็นอีกแบบหนึ่งไม่เหมือนพวกเราตอนนี้ ท่านก็ทำไร่ทำนานะ ปลูกผักปลูกอะไรต่ออะไรกินเลี้ยงสัตว์ไว้กินไปตกปลา ไปหาของป่าไปอะไรเนี่ย ไม่ต้องมีเรื่องคิดเยอะ เวลาว่างๆอย่างไปนั่งตกปลาสมมตินะ ท่านคงไม่นิยมตกหรอกเพราะบารมีท่านเยอะท่านไม่อยากฆ่าสัตว์แต่บางบางท่านก็ทำนะ จำเป็นต้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงลูกเลี้ยงภรรยา ระหว่างตกปลานะแทนที่จะนั่งลุ้นเมื่อไหร่ปลาจะมา ท่านก็หายใจเข้าพุทหายใจออกโธไป ก็ทำสมาธิได้ หรือทำนา ปีหนึ่งทำนาไม่กี่เดือนหรอก เวลาที่เหลือก็ว่าง ช่วงฤดูแล้งรอให้ฝนตกอ่ะช่วงนั้นนะว่างหลายเดือน ว่างๆคนทั่วไปก็ไปกัดปลาตีไก่ ไปเที่ยวเล่นกินเหล้าเมายา คนมีบุญบารมีท่านก็มาภาวนา มีเวลาทำสมาธิเยอะงั้นไอ้เรื่องที่ท่านได้ฌานกันเป็นเรื่องปกติไม่ยากนักหรอก ท่านมาบวชแล้วก็ออกธุดงค์นะมีป่ามีเขา ทุกวันนี้นะเข้าไปในป่า ป่าก็ไม่ค่อยมีนะส่วนป่าที่มีมันก็ล้วนแต่เป็น เขตรักษาพันธุ์ เป็น ป่าแบบอนุรักษ์ป่าอย่างโน้นป่าอย่างนี้ มีคนเฝ้า ก็มีคนเข้าไปเที่ยว จะเข้าไปในป่าหาความวิเวกเปล่าคนเต็มป่าเลย มันทำไม่ได้แล้วมันไม่มีที่ที่เหมาะ เพราะฉะนั้นเรา อยู่ในยุค ที่บ้านเมืองวุ่นวาย งานการที่เราทำส่วนใหญ่ก็เป็นงานที่ต้องคิดเอาคิดเอาไม่ไม่มีเวลา ยาวๆหลายๆเดือนมานั่งสมาธินะ เราก็ใช้วิธีที่เราทำได้จริง คืออาศัยสติทำให้เกิดสมาธิ สัมมาสติเมื่อทำให้มาก จะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์เนี่ยคือหลักตัวนี้ไม่ใช่หลวงพ่อคิดเอง นะอันนี้พระพุทธเจ้าสอน ว่าสัมมาสมาสัมมาสตินั้นเมื่อเจริญให้มากเมื่อทำให้มาก จะทำให้สัมมาสมาธิบริบูรณ์เมื่อเราทำสัมมาสติสัมมาสติก็คือทำสติปัฏฐานนั่นแหละ